สั่งมาอีกแล้วครับ ช่วงนี้ก็จะเน้นสั่งเสื้อผ้าเยอะหน่อยนะครับ เนื่องจากว่า เข้าหน้าร้อนละก็ได้โอกาสนะครับ ในการที่จะ เปลี่ยนชุดเสื้อผ้านะครับ หาเสื้อที่บางๆ แล้วก็หากางเกง อันนี้ เสื้อมาก่อนนะครับ กางเกงมาทีหลัง สั่งมานะครับ เป็นของ ARROW LITE นะครับ ซึ่ง อันนี้ผมสั่งผ่านของ ICC ICC น่าจะสหพัฒน์เนาะ ถ้าจำไม่ผิด ผ่านทาง Shopee นะครับ ก็ราคาถ้าเขาเขียนเนี่ย มันก็จะสังเกตว่า มันมีหลายแบบเลยนะ 171 290 บาทนะครับ 290 บาท ราคาพิเศษเหลือ 139 ตรงนี้ นะครับ แต่ถ้าซื้อจริงๆนะครับ แต่ถ้าซื้อจริงๆเนี่ย มันก็จะมี เนี่ยราค คือผมซื้อตอนวันที่ 15 นะ มันก็จะมีเรื่องของ flash sale ด้วย นะครับ เหลือที่ 117 118 บาทนะครับ ถ้าตัวสีขาวเนี่ย 88 บาท แต่หลังจากนั้นเชื่อไหมครับ หลังจากนั้น ไอเนี้ยผมซื้อตอนเที่ยงคืนเนาะ แต่หลังจากนั้นเนี่ย ประมาณของกลางคืนของวันที่ 15 น่ะ มันก็มีบางตัวขาย 93 บาท แต่คิดว่าเสื้อยืดนะครับ เสื้อยืด ราคา100กว่าบาทเนี่ย และยี่ห้อนี้ด้วย ยี่ห้อที่เราผู้ชายเราทุกคนคุ้นเคยนะครับ แต่อาจจะแตกแบรนด์ออกมานะครับ เป็น ARROW LITE นะครับ ก็ผมว่าคุ้ม เดี๋ยวลองใส่ดูนะครับ โอเค ผมลองใส่ละ อันนี้สั่งไซส์ M มานะ ผม ปกติเนี่ยจะใส่ไซส์ ไหล่ผมประมาณ 15 ครึ่งก็นะครับ ก็ใส่พอดีตัวนะ แต่ว่ามันก็จะแนบเพราะว่าอกมันจะไม่ได้ กว้างมากนะครับ มันก็จะกระชับพอดีตัวนะครับ กระชับพอดีตัว ก็คือถ้าเราลงพุงผมมีพุงนิดนึง ก็จะป่องๆหน่อย นะครับ คอวี ว่าก็ใส่แล้วก็เนื้อผ้าก็ โอเคนะครับ เนื้อผ้าก็โอเค ไม่ได้หนา แต่ก็ไม่ได้บางขนาดที่เรา เนี่ย ไม่เห็นหัวนมนะครับ ไม่เห็นหัวนมนะครับสำหรับ ARROW LITE ผมสั่งแบบคอ V มานะครับ สั่งคอ V มาก็ ถือว่า ใส่ได้สบายนะครับสำหรับราคา100กว่าบาทผมว่าคุ้มนะครับ ได้เสื้อผ้าที่มียี่ห้อด้วย เดี๋ยวรอในส่วนของกางเกงว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วเดี๋ยวจะเอามารีวิวให้ฟังอีกทีนึง